แจ๋วแล้ว
มีคน confirm ให้ป้าบุญก็สบายใจแล้ว
อืม เยี่ยมยอด
เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ทำความสะอาด อืม ทีมงานเรา work แล้ว
ว้าว ฟังเสียงดิ ว้าว
มาดูรถดูรถวิ่ง แจ๋วแล้ว
แจ๋วจริง
อืม
ถ่ายรูปเขาด้วยยังไม่มีรูปเลยมีการมาขอรูปอีก
อืม เยี่ยมยอด
อีกสองห้องใช่ไหมพี่อ้อย
ป้าบุญช่องนี้ยัง
เนี่ย
เนี่ยช่องนี้เขา
อันนี้อันนี้ทิ้งทำไมเนี่ย
ซ่อม
เนี่ยที่ตัวเองเนี่ยเนี่ยให้แต่คนอื่นเก็บให้ที่ของเรา
ช่องช่อง
อ่า
ไม่ได้เลย
นี้ช่องนี้ที่เขาซ่อม
อ่าช่องนี้อ่านี่นี่นี่ช่องนี้ทำแล้ว
จ้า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 
อะไรม่านรูดเอ้ยอะไรนะ
ม่าน
ผ้าม่านเนี่ย
ม่านรูด <laughs> ม่านหลุด
ผ้าม่านผ้าม่านไม่ใช่ ผ้าม่านผ้าม่านไปละไปฝั่งนู้นดีกว่าเรา
ม่านหลุด
ได้บันไดไปฝั่งนู้นดีกว่า ตั้งสี ทางนี้แอร์เย็นๆ <laughs> ทำความสะอาดรับจับวันนี้ แถวพระรามเก้า ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนพี่น้องฟังไป แต่มาเบิ่งมึง
นี่นี่มาทางนี้แน่จีกระจกอยู่อ่ะคุณ คุณ
ไปดูทางนู้นก่อนนะครับเป็น
สูงพี่น้อง
ทางไหนจ๊ะ
พี่สมพี่มาพี่น้อง
นี่สมคินฮอดแต่
แมน
ทำอะไรกันนะเนี่ย
มีสมจีกระจกจ้า
สมจีกระจกเหรอ จีกระจกพี่น้อง มืออาชีพมือโปร
สวัสดีพี่น้องได้ยินแต่เสียงเด้อบ่ได้หันหน้าไปเด้อค่ะ ส่วนสูงค่ะพี่น้องเอ้ย บันไดก็ว่างบ่ได้ก็ต้องใช้วิธีนี้ล่ะจ้า ว่างบันไดบ่ได้จ้า ก็ต้องใช้วิธีพิเศษจ้ะพี่น้อง
ดูกิดดูกิด อืมกรีดกระจกวิธีกรีดกระจกครับพี่น้อง ฟังเสียงฟังเสียง
ลงมือเองวะนี่
นี่สมลงมือเอง
เจ้าของบริษัทลงมือเอง บริษัทสมทวีคลีนนิ่งค่ะพี่น้องเออสมทวีก็เลยต้องลงมือเองค่ะพี่น้องค่ะ มันยากแต่เด้พี่น้องเอ้ย ของง่าย
ค่อยกรีดไป
สัวสิได้เงินเขา แต่ว่าก็ขอให้มีงานได้พี่น้องเอ้ย ใช้น้ำกลนคนเก็บสี เก็บ
ใส่ปิ้งพี่น้อง เหยียบไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เอามาเบิ้งข้างล่างบ่ไว้พี่น้องเบิ้งข้างล่าง
อืม
ข้างล่างจ้า
ข้างล่างรถแลนด์
ข้างล่างรถเลนนะ เอ้ย ยากค่ะ สัวสิได้แต่ละช่องแต่ละบาน ยากก็ยังตัวพี่น้องเลย กี่โต๊ะพร้อมพี่น้องเอ้ย กูก็ยากอิหยังก็ยากต้องระวัง เครื่องใหม่เครื่องมือก็เจ้า เจ้าอยู่แล้ว เก็บงานให้เพิ่น
ต้องมาเก็บงานพี่น้อง
ตอนแรกว่าแม่นทีมเฮาเฮ็ดได้พี่น้อง บ่ผ่านเฮาก็เลยเพิ่นติดต่อไปผู้รับเหมา ก็ได้มาเก็บให้ โอ้พี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดยาก
ลำบาก
เฮ็ดยากซะเด้
<laughs> มันแคบมันแคบ
แคบ ความแคบของมันเฮ็ดงานยาก
แคบพี่น้องมันแคบขอบคุณขอบคุณ ทุกท่านทุกคนครับ มาเบิ่งมาแย่ง
มาทางพี่ กระจกอาคารพร้อมเด้
สั้นสิบหกคนพี่น้อง
กระจกอาคาร
มันสั้นต่ำๆนั่น
นี่แหละวิธีเฮ็ด ลงมือเองนะพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดเอง มีทีมกระจกบ่ได้มา ทีมกระจกไปอีกหมองนึง มีสมก็เลยเดี๋ยวมันเด้งเอง เห็นว่าพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิคลีนบ้านคลีนหยังก็มาเด้อเฮ็ดได้หมด ห้องลงห้องน้ำพื้นบ่ว่าพื้นอีหยังพี่น้อง เอาหมด ล้างห้องน้ำล้างอีหยังเอาหมดสุอย่างสุแนว
เอาละทุกท่าน
จ้ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปไปไป
ไปเบิ่ง
คุณจะไปแล้วเหรอ คุณก็ต้องอยู่เป็น
สวัสดีครับน้องปองไป